Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS 21 สิงหาคม 2565 เวลา 9:30 น.ที่โรงแรมอมารี ดอนเมือง แอร์พอร์ต โครงการผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชน โดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จัดเสวนา อนาคตประเทศไทย บนเส้นทางประชาธิปไตย มีนายชูศักดิ์ ศิรินิล ประธานคณะทำงาน ฝ่ายกฎหมาย พรรคเพื่อไทยนายพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์ สส.บัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ร้อยเอกจารุพล เรืองสุวรรณ ประธานฝ่ายยุทธศาสตร์การสื่อสาร และรณรงค์นโยบาย พรรคเพื่อชาติ นายนิคมบุญวิเศษ สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย นายเมธามาศขาว เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย หรือครป.ร่วมเสวนานายชูศักดิ์กล่าวว่า พรรคที่มีเสียงรองลงมาจากเสียงข้างมาก ไปรวบรวมพรรคเล็กพรรคน้อย จัดตั้งรัฐบาล เอาสวสรรหา 250 มาเลือกนายกพรรคฝ่ายค้าน ขอแก้รัฐธรรมนูญ ให้สวที่มาจากการเลือกตั้ง มาร่างรัฐธรรมนูญ สุดท้ายไม่สำเร็จ เรื่องใหญ่ของประเทศ ตราบใดที่ยังมีรัฐธรรมนูญนี้อยู่ โอกาสที่ประเทศจะเป็นประชาธิปไตย ยากมากในรัฐธรรมนูญกำหนดกลไกอะไรไว้มาก มียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และต้องให้รัฐมนตรีทำตาม ไม่เช่นนั้นอาจถูกปลดออก โดนร้องเรียนได้ ฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยยังมุ่งมั่นแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสร.ตอนนี้มีร่างที่ขอแก้ไขค้างไว้ในสภารออยู่ในวาระ สาระสำคัญคือขอให้นายกรัฐมนตรีมาจากสส.นายชูศักดิ์กล่าวว่าวันที่ 24 สิงหาคม นายกคงจะประเมินจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าประเมินไม่ผ่าน โอกาสยุบสภาก็มี ความเห็นส่วนตัวตามเจตนารมณ์ การกำหนดวาระดำรงตำแหน่งนายก 8 ปี เพื่อป้องกันการผูกขาด สืบทอดอำนาจ ในรัฐธรรมนูญ 2550 กำหนดนายกอยู่ในวาระติดต่อกันเกิน 8 ปีไม่ได้แต่หลายคนเป็นศรีธนญชัยอยู่สัก1 ปีครึ่งแล้วลาออก ให้นอมินีมาเป็น แล้วก็กลับมาอีกครั้ง แต่รัฐธรรมนูญ 2560 เขียนชัดว่าห้ามอยู่เกิน 8 ปี ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ ขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญระบุชัดเจน 8 ปี นับตั้งแต่วาระอยู่ก่อนรัฐธรรมนูญ 2560 ประกาศใช้ด้วย หมายความว่าการเป็นนายกตั้งแต่ปี 2557 ต้องถูกนำมานับด้วย โดยเจตนารมณ์พลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 170 264 โดยลายลักษณ์อักษรเจตนารมณ์ชัดเจน แต่มีความพยายามอ้าง คือตอนปี 2557 รัฐธรรมนูญ 2560 ยังไม่เกิด จึงไม่ควรนำมานับด้วย แต่เมื่อย้อนไปดูตั้งแต่ปี 2557 พลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายก โดยเหตุผลทั้งหลายเชื่อว่า 24 สิงหาคม พลเอกประยุทธ์จะต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ถ้ามีการตีความเป็นอย่างอื่น พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกได้ต่อไปอีก รัฐธรรมนูญมาตรา 158 จะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง ประเทศนี้มักมีข้อยกเว้น หมดเวลาแล้ว ข้อยกเว้นทั้งหลายต้องสิ้นสุดไป รัฐธรรมนูญฉบับนี้คือขวากหนามกระบวนการประชาธิปไตย ถ้ายังแก้ไม่ได้ อย่าหวังเลยว่าอนาคตจะเป็นประชาธิปไตย นายพิจารณ์กล่าวว่าถ้าตีความตามกฎหมายพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไม่ได้ เมื่ออยู่ไม่ได้มีความเสี่ยงจะยุบสภา เพราะพลเอกประยุทธ์หมดความชอบธรรมทางการเมือง ก่อนหน้าอยากได้การหาร 500 แต่ไม่มีมือในสภา สุดท้ายไปหาร 100 ตามพลเอกประวิตรอยากได้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีใครลุกขึ้นมาช่วยนายกหากพลเอกประยุทธ์รับสัญญาณหรือรู้ล่วงหน้าคำวินิจฉัยศาลจะเป็นอย่างไร อาจยุบสภาก่อน 24 สิงหา หรือหลัง 24 สิงหา แต่ยังมีอีกทางคือ เมื่อศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด ไม่รู้ว่าจะฝากความหวังไว้ที่ศาลได้หรือไม่ ครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้าได้เห็นการวินิจฉัยการถวายสัตย์ปฏิญาณกรณีบ้านพักหลวง เชื่อว่าประชาชนไม่อยากเห็นผลลัพธ์แบบนั้นอีก นายกไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมาย การเมือง สังคม เดินไปที่ไหนมีแต่ประชาชนมาบอก ทำอย่างไรก็ได้ให้ลุงตู่ออกไป เพราะเศรษฐกิจแย่เหลือเกิน กลุ่มทุนรวยขึ้นกว่า 2 ล้านล้านบาท แต่หนี้ครัวเรือนสูงถึง 4 ล้านล้านบาท เกิดการเอื้อทุนใหญ่ การประมูลรถไฟ เชื่อม 3 สนามบินพลเอกประยุทธ์ถ้ายังไม่ยอมลงจากตำแหน่ง เราขอหวังพึ่งความศักดิ์สิทธิ์จากศาลรัฐธรรมนูญ ร้อยเอกจารุพลกล่าวว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 4 ระบุนายกดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปีไม่ได้ แต่คนสนับสนุนบอกว่าควรนับวาระพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปี 2560 หรือ 2562 แต่หัวใจหลักของการเป็นนายก คือได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาตั้งแต่ปี 2557 และไม่ได้บอกว่าจะเป็นนายกมาจากวิธีไหน เลือกตั้งหรือยึดอำนาจ ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ควรไปได้แล้ว นายนิคมกล่าวว่าการจะอยู่หรือไปอยู่ที่จิตใต้สำนึก นิสัย กมลสันดานของท่าน มีเส้นบางๆดีหรือชั่ว ถ้าเลือกดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็รับผลกรรม เชื่อว่าวันนี้ท่านคงไม่มีความสุข ถ้าอยากมีความสุข ขอให้เลือกทำดี ถ้าคิดเป็นก่อน 23 สิงหาคม ต้องแถลงลาออกจากสิ่งที่เลว คนจะมองว่าดี เพราะยังรู้ผิดรู้ถูก ยังคิดถึงประเทศชาติส่วนรวม เชื่อว่าท่านมองออก แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกทางไหน ประเทศนี้เป็นของทุกคนที่ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ถ้าพลเอกประยุทธ์ทำตัวเหนือกฎหมาย ก็ลองดู พวกเราจะจับท่านเข้าคุก ถ้ายังไม่ลาออกเดินถนนเส้นไหนไม่ได้ นอกจากอยู่แต่ในค่ายทหาร ลองคิดดู เลือกทางที่ดีที่สุด ลาออกคงไม่ยุบสภา เพราะจะรักษาการไปเรื่อยๆ ประเทศเสียหายมากกว่าเดิม นายเมธากล่าวว่า ขอเสนอทางเลือกให้พลเอกประยุทธ์ ทางเลือกแรกลาออกวันที่ 23 สิงหาคม เสียสละเพื่อประเทศ เศรษฐกิจดีขึ้น บ้านเมืองได้ไปต่อ ไม่เกิดความขัดแย้ง ทางเลือกที่2คือ ยุบสภา จะรักษาการต่อไป เป็นทางเลือกที่เห็นแก่ตัว หรือจะเลือกการฝากความหวังไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่มีข้อกังวล ถ้าใช้อำนาจหลังวันที่ 23 สิงหาคม หากศาลบอกว่าหมดอำนาจตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม การใช้งบประมาณ การแต่งตั้งโยกย้าย จะเกิดความเสียหาย มีคนเสนอทางเลือก ดังนั้นควรลาพักร้อน รอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย หรือทางเลือกสุดท้าย ปล่อยให้ประชาชนรวมตัวกันขับไล่ จะเป็นผู้นำทรราช จะอยู่เมืองไทยไม่ได้ หากเลือกทางเลือกนี้ ถือว่าโง่งมที่สุด วันนี้เรากลัวความสูญเสีย ความขัดแย้งทางออกที่ดีที่สุดคือลาออกวันที่ 23 สิงหาคม ไม่เช่นนั้นอาจมีความขัดแย้ง ลุกลามบานปลาย แต่ถ้ายังไม่เป็นเช่นนั้น ตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ขอให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกำหนดชะตากรรมพลเอกประยุทธ์ไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ